อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผม โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์ครับลงดันนะครับแบบไม่กด EXP เลยนะ ผมจะไม่กดเลยนะครับผม SP หรือ EXP นะเฮ้ย กดเลือดอยู่แต่ไม่กดเพิ่ม SP นะมันว่าดูว่าเราจะไหวไหมนะ ก็ status เราก็โอ้โหถือว่าผมทำของมาก็ถือว่า 2,000 แล้วนะแต่คือ special ผมไม่มีเลยครับทุกคน ประเด็นคือ special ผมหายนะครับ แต่ก็ยังไม่ครบนะทุกคนยังไม่ครบก็เหลือเยอะเลยเพราะว่า ขี้เกียจทำงบหมดแล้ว ก็เรามาดูกันว่า เราจะ ลงดันแบบไม่ใช้ EXP ไหวหรือเปล่านะครับผม เรามาดูกันเลยครับ let's go นี่เลย เราจะไม่กดเลยนะ เราจะไม่กดพวก SP นะครับผมเราจะ E ได้เดี๋ยวรู้เปล่า ผมว่าตึงอยู่นะตึงอยู่นะ พยายามแบบจับเอาแล้วกัน เอ๊สวยงามมาหลังเถอะ ผมว่า สายลงดันเขาน่าจะแบบรู้นะครับผมว่าอะไรเงี้ยแบบของมันก็ดีนะถ้าใครมีแบบ มีเวลานะผมแนะนำให้ลงดันนะครับลงดันนี่เงินดีจริงๆครับ ลงดัน4จอครับเงินดีดีนะแต่ผมไม่ค่อยมีเวลานะ ลองทำดูนะครับลงดันนะครับ ลงดัน4จอนี่น่าจะโอเคสุดแล้วผมว่า ในการหาเงินนะ หรือรับจ้างลงดันก็ได้ครับถ้าใครไม่มีเวลาก็รับร้อน ครับ ไม่มีอะไรยากเลย รับร้อนง่ายสุด ไปครับยาวๆครับ เฮ้ยได้อยู่นะไม่กด SP อ่ะ มาดิรอบนี้ก็มาดิ ก็ตอนนี้ก็แก๊งผมก็รับสมัครคนวอลด้วยนะครับผมใครสนใจก็มา อยู่แก๊งกันได้นะทุกคนนะประจำ V18 นะทุกคนนะ จำ V18 นะครับ เพราะว่าผมก็ กำลังฝึกวอลอยู่ครับผมแบบไป เล่นเก่าเล่นใหม่รับหมดเลยตอนนี้ก็ มาครับมาครับมาเล่นด้วยกันได้มาวอลด้วยกันได้ครับ เราไม่เก่งอะเรื่องวอล ตอนนี้ก็เอาตรงนี้ก่อนครับ patch หน้านะผมว่านะถ้าพูดเรื่อง patch หน้านะ patch หน้าผมว่า อาจจะมีปลดล็อก45ด้วยเพราะว่า40กันเยอะแล้วนะ อาจจะปลดล็อก45ด้วยผมไม่รู้นะใช่หรือเปล่านะหรืออาจจะไวไป ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะไวไปผมก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะไวไปหรือเปล่า น่าจะมีอะไรเข้าใหม่ๆผมก็คิดว่าก็น่าจะมี พวก วิญญาณดีเจนอะไรเงี้ยอันทัดนะ อันทัดมาอาจจะเป็นอันทัดก็ได้นะผมไม่แน่ใจนะ ว่าตอนนี้วันแม่ว่าเขาเรียกว่า patch ที่แล้วมันไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาเลยนะนอกจากพวกสว่านเพิ่มของในสว่านนะ เดี๋ยวลองดูว่า patch หน้ามีอะไร M จะขึ้นหรือ M จะโดดไหมครับตอนนี้ก็ M อยู่ที่95 บาทนะครับตอนนี้นะเป็น M ขายกันนะ แต่ถ้าพวกในกลุ่มเขาขายกันอยู่เท่าไหร่80 85แต่ก็ เสี่ยงครับเสี่ยงโจรนะ โคตรเสี่ยงโจรเลยนะทุกคนนะ ก็ดูดีๆนะผม โจรเยอะนะช่วงนี้ อยากให้ทุกคนนะ save ตัวเองด้วยนะโจรเยอะจริง โอ้โห SP มี ไหวครับไหวอยู่โอเคครับ ไปบวกไม่ตกเลยผมลงมารอบนึงนะดูดิ มันกด SP ก็ลงได้นะทุกคนแต่ก็คือจะช้าหน่อย การเล่นกับบอสอะไรเงี้ย ถ้าแนะนำก็ให้แนะนำแรมครับแรมจบไวครับผม แรมกับ แรมเนี่ยแรมกับพวก จีนอ่ะมันเงินดีไปบวกตกดีเขาว่าจีนอ่ะ พูดไปดิ โอ้โห กูเลือดกูเลือดกูเลือด ตาย โอเคครับ ประมาณนี้ครับในการ ไม่กด SP เลยสักครั้งหนึ่งนะ ก็อยากลองทำคอนเทนต์นี้บ้างนะถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ ผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกมผสมเหรอ ถ้าลองผสมลองหยอดตู้เหรอ เดี๋ยวตู้ก็เคยทำไปแล้วนะ ก็จะเหลือผสมแล้วผสมก็ โอ้โหใช้งบเยอะมากเลยผสมเนี่ย เราจนนะดิ เราไม่ค่อยมีงบขนาดนั้นนะครับผมสายฟรีก็ต้องทำใจอะพวกผสม ขอบทองขอบอะไรเงี้ยนะ ยากเหมือนกัน ผมว่าไม่แน่นะผมว่าน่าจะมี ใบอันทัดเข้ามาได้นะคุณวันอังคารนี้นะ มันเป็นการคาดเดาผมนะ อย่าเชื่อผมมากนะทุกคนผมมั่วนะ ผมมั่วมากเลยนะ <laughs> ผมว่าจะมีอะไรแบบอันทัดอะอะไรเงี้ย มาดิกันแตกตกดิเฮ้ย โบ๊ะเรียบร้อยครับ2ที ติดขี้นะทุกคนก็สบายหน่อย ผมถ้าสมมติสเปรย์สัก10,500นะผมโหดเลยนะ สเปรย์ผมน้อยไปหน่อยนะทุกคนนะไม่รู้จะเพิ่มของอะไรดีนะ เงินก็ค่อยๆทำไปครับผมค่อยๆทำไปนะรับร้อนเอานะผมอะ รับร้อนอย่างเดียวครับรับร้อนแล้วก็มา ทำของ รับร้อนทำของเดียวครับช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาลงดันเขาแล้วครับ ก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะตอนนี้ผมก็มาทำ ลงซับเรียบร้อยแล้ว1รอบ ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนโคตรแย่เลย ผมมีบวก11อยู่ด้วยเนี่ย ของก็น้อยๆครับ อย่าลืมนะทุกคนตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะผมโปรโมชั่น ของทีมงานนะครับหรือzone4นะเข้ามาใหม่ครับไปดูว่าคุ้มไม่คุ้มก็ไปดูกันครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่หน้าเพจของzone4แล้วนะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นมาครับ444นะ44ไม่รู้ว่าคุ้มไหมทุกคนก็ตัดสินใจเองนะผมว่า ก็น่าจะยังไม่คุ้มนะ ไม่รู้เลยถ้ามาขายฟรีผมว่ายังไม่คุ้มนะ คือเนี่ยเราเติม44นะอย่างแรกเลยเราได้อันเนี้ย แล้วก็44อ่ะหนึ่งเติมไป3ครั้งได้แค่นี้นะ ครั้งที่4ถึงจะได้อันนี้นะผมว่ายังไงก็ไม่คุ้มนะผมว่าถ้าเป็นมุมมองผมนะ แต่ก็คือถามว่ามันดีไหมสำหรับคนเติมทุกตลอดก็ มันก็ดีครับผมมันก็ได้ของฟรีแถมมาด้วยนะสำหรับคนที่แบบ ไม่คิดอะไรไม่ซีเรียสเรื่องโปรโมชั่นนะคือเขาเติมอยู่แล้วอะ ถ้าเขาเติมอยู่แล้วคือเขาได้ ทั้งโปรโมชั่นหลัก 5,000 แล้วก็ได้อันนี้ด้วยนะมันก็ ถือว่ามันก็ดีสำหรับคนที่เติมอยู่แล้วนะ สำหรับคนที่แบบว่างบน้อยๆก็ผมไม่แนะนำแล้วกันผมไม่แนะนำแล้วกัน เพราะว่า แต่ถ้าใครลงซับก็ถือว่าเติมไปก็คุ้มนะ20ใบนะว่า20ใบก็น่าจะประมาณกี่บาทอะ ใบละ 6,000 นะครับ 120,000ใบประมาณสัก10 บาทเนี่ย10 บาทนะครับหักไปอีกดิ ก็เหลือเท่าไหร่34 บาท ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากเติมก็ลองเติมได้นะทุกคน แต่ถ้าคนเติมอยู่แล้วเติมหลัก 5,000 อยู่แล้วเขาก็คุ้มอยู่แล้วนะเขาได้ตรงนี้ด้วยเนาะ โอเคครับต่อไปก็ใครอยากเข้าแก๊งก็ มาครับผมยินดีครับยินดีต้อนรับนะครับผมแก๊ง The Secret นะครับหรือว่า TSC เนาะ ก็อยู่กันประจำแนว18นะครับผมจะยืนกันอยู่ที่ เนี่ยหน้าแรงมั่งแถวนี้มั่งนะ โอเคครับผมก็ มาได้ครับมาได้ยินดีต้อนรับนะครับมาได้เลย นี่ มาครับมาครับก็ประจำที่18นะใครที่ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะครับรับหมดเลยครับผม overload กับสมผมไม่มีครับ แก๊งผมมีแต่ลิงนะเพราะว่าแก๊งใหญ่ๆเขาก็โหดกันหมดละแก๊งผมเพิ่งสร้างนะครับผมก็ วอทุกพุธทุกเสาร์นะครับวอทุกวันอะ มีวันไหนมาผมวอหมดอะพุธเสาร์อะก็คือหาประสบการณ์ให้ เพื่อนๆแล้วกันเนาะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ ก็วันนี้ก็มาทำคลิปลงดันแบบไม่ใช้ SP ไปนะก็ แถมรับคนเข้าแก๊งด้วยแล้วกันแล้วก็โปรโมชั่นแถมไปด้วยเดียวเลยเพราะว่าถ้าทำแยกคลิปมันสั้นนะครับผมก็โอเค จะพูดมากไปละผมก็ขอพูดขออภัยด้วย ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมกดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ